คลิปนี้ปิดท้ายรายการเลยครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับ ได้เวลาเลิกงานแล้วครับผมทีมงาน รถดำพวกเรานะครับผม วันนี้งาน ถมสระนะครับผม รถดำมีหลายคันแล้วครับผมมาดูคันนี้คันแรกหน่อย คันนี้มิตซูฟูโซ่ 6M60 ของ เสี่ยนมนาราดัมซิ่ง นี่ทีมงาน โอ้โหเข้ามาร่วมทีมกับทีมงานพวกเรานะครับผม ดำสวยๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห เด็กก้า ตัวนี้น่าจะเป็นฮีโน่ ดูมินิเตอร์ครับผม ใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้ครับ ไม่แน่ใจว่า โอ้ ตัวนี้จัดมาจาก อู่ของเสี่ยอันนะ น่าจะใช่ อีสานใต้ดำแต่งนะครับ รุ่นใหม่ก็ดูสวยเหมือนกันนะ แต่งซิ่งแต่งสวยแต่งเลสแต่งกันชนหน้าโอ้โห จกนาซา เต็มเลยครับผม
ทีนี้ต้องอัดจารบีแล้ว
เอ้าจันหมูมาด้วยเหรอเอ้าสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
ร่วมทีมกันด้วยเว้ย ได้กี่เที่ยววันนี้
20ครับ
20
ได้น้อยได้น้อย
วิ่งงานสายแล้วไง
วิ่งสายด้วย
ไม่มาตามเป้าใช่ไหม
โอ้น่าจะได้25วันนี้
25นะ หมดน้ำมันไปกี่ถัง
หมด1,100ครับ
1,100โอ้โห <laughs> พรุ่งนี้แก้ตัวใหม่นะ
พรุ่งนี้แก้ตัวครับแก้ตัว
แก้ตัวใหม่ เอาเสียพบก็มาครับผม กี่เที่ยวนี่หลวงพี่
ไป21เที่ยวเนี่ย
ฮะ
21
21โอ้หมู
ยังจะไปเอาชนะมาเที่ยวเมื่อกี้
21
พร้อมกันก็
นี่แบบนี้แหละครับเท่าแกชอบ <laughs> เฮ้ยของเราเท่าไหร่วะ
18ครับ
18โอ้พรุ่งนี้แก้ตัวใหม่นะ บัวจะติดลม
เมื่อวานได้กี่เมื่อวาน
15หมดน้ำมันไป1,100เฮ้ย
15
ขาดทุนปะเนี่ย
โอ้
<laughs> เอาก็ ฤดูกาลนี้เนาะ รถดำใครมีงานนี่โอ้โหสุดยอดเลย <laughs>
สุดยอดครับมีงานเลยช่วงนี้
ตอนนี้วิ่งกี่คันทีมงานพวกเรา
มีอยู่5ครับตอน
5 คันเนาะรับเพิ่มไหม
พอแล้วจะลงกันไม่ได้แล้วครับ
<laughs> นี่ครับ ฮะ โอ้ เสี่ยหนุ่มเสี่ยหนุ่ม มีเด็กมาด้วยครับ มีเด็กมาด้วย ฮะ ไหนอะ ไหนเด็ก เออ เอาได้กี่เที่ยว ฮะ
18ครับ
18โอ้โห ดูมอนิเตอร์ของเรา ไอ้นายไอ้คันนี้เท่าไหร่นะ
ล้านถ้วน
ฮะ
ล้านถ้วน
ล้านถ้วน อู่ไหนนะ
อยู่สารใต้
ของเสี่ยอันใช่ไหม ล้านถ้วนนี่ออกอะไรธกสบ่
ไม่ออก สดเลยครับ
ออกสดเงินสดเลยใช่ไหมนี่ โอ้ แสดงว่าไม่มีเงินผ่อนใช่ไหมนี่ ป๊าด อันนี้แม่ออกให้เลยบ่ โอ้โหเงินสดเงินสด1 ล้านถ้วนเลย ตัวนี้น่าจะเป็นคอมเร็วแล้วเนาะเครื่อง สวยสวย ไออยู่บ้านไหนนะ
อยู่บ้านโคตรครับ
โคลดอ๋อเออ เห็นวิ่งผ่านอยู่บ่อยๆนะครับผม เอ้านม กี่เที่ยวนี่
18ครับ
ฮะ
18
18
ครับ
อ๋อ นายพาไปดูสาวหน่อยสิ ไปแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยโอ้ ดูดิ โอ้โหมีสาวมาด้วยเฮ้ย แฟนหรือว่ายังไง ฮะ
เพื่อน
เพื่อนไหน ฮะ อาย มองกล้องหน่อยดิ โอ้ มีเด็กมาด้วยเว้ยเซนม รู้อย่างงี้เรามานั่งด้วยดีกว่าเว้ย ฮะพรุ่งนี้มาอีกเปล่า นม
พรุ่งนี้ไม่รู้ดูครับ
เรียน เรียนอยู่ไหน
สารพัดช่าง
สารพัดช่าง ว้า แฟนหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ครับมีสาวมาด้วยเว้ยเอ้า เลิกงานแล้วครับ ฟูโซ่ฟูโซ่ S39810บุรีรัมย์นะครับ เอาเดี๋ยวมาดู ดูมอนิเตอร์หน่อยครับผม1 ล้านเงินสดนะครับ ตอนนี้ โอ้กันชน จับหมุดอย่างดีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูภายในเขาหน่อยครับ คันนี้มีสาวเปล่า คันนี้ไม่มีสาวนะโอ้ แอร์เย็นมากครับผม โอ้โห เดี๋ยวขึ้นมาดูภายในหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูภายในหน่อยนะ โอ้ ภายในเขาแบบนี้เลยครับ ผมเพิ่งเคยขึ้นมา ชมภายในเจ้าฮีโน่ โดมิเนเตอร์ครับผมใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้ เพิ่งเข้ามา ในเมืองไทยนะครับนำเข้ามา จดประกอบจำหน่ายที่เมืองไทยโอ้ แอร์เย็นครับผมแอร์เย็นฉ่ำเลย นี่ในชั่วโมงการทำงาน โอ้ ดีครับ ชั่วโมงไมล์หรือเปล่านะ ระบบหน้าปัดของเขาก็สวยเหมือนกันนะครับ ภายใน สวยงามสวยงามนะครับผม เบาะอย่างดีนะครับ เบาะเย็บมาครับผมอย่างสวยเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูคันเร่งหน่อยครับผม โอ้ โอ้ เสียงนี่สุดยอดเลยครับ โอ้ เสียงนี่โอ้ เดี๋ยวมาฟังเทอร์โบหน่อยดิ เดี๋ยวฟังเสียงเทอร์โบกันหน่อยครับ ใช้ได้ใช้ได้ โอ้เสียงดีเนาะ ฮะ
สารได้น้ำแดงอะ
โอ้เสียอันเสียอัน1 ล้าน1 ล้านโอ้
จบเลย
จบเลยเนาะ กรองอากาศเขานี่ โอ้โห กรองอากาศนี่กรองใหญ่ปะเนี่ย กรองใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่
กรองใหญ่
มาเปลี่ยนใหม่ใหญ่
ครับ
น่าจะ 10 ล้อ 207
ใช่ใช่ ดูเครื่องครับ แต่งไอเสียนะครับผม โอ้ ไอเสียนี่ให้มา5 ลูกนะครับ5 ลูก กระบอกดำนี่ โอ้ เล่นสีมาอย่างสวยเลยนะครับผม ตัวนี้เขาสีนอกครับ บางโคลนก็เป็นเลด ฝาข้างนี่ สาดเกล็ดใช่ไหมเกล็ดเพชรหรือเปล่าเกล็ดเพชรนะครับ สวยๆ ของเราเดี๋ยวมีโอกาสก็จะ เอาไปทำสีแบบนี้เหมือนกัน นะครับ เอาใครชอบรุ่นไหนก็ดูเอาครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นเดก้าของเสี่ยนุ้ยครับผม ยังไม่ทำสีใหม่เลยนะ เดี๋ยวเรามีโอกาสก็ทำสีใหม่สวยๆ ตอนนี้ก็ ฮิโน่ของเจแคทนะครับ เสียพบ โอเคครับผม ปิดท้ายรายการวันนี้ครับผม เอาเบิ้ลนี้หน่อยดิ เบิ้ลคันนี้หน่อย ไหนฟังเสียงหน่อยสิ โอ้คันนี้ก็แจ๋วเหมือนกันนะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อันนี้ท่อก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ย ท่อไอเสียครับอย่างใหญ่เลยครับผม นี่ สุดยอด ไปทำท่อมาเท่าไหร่จากไหน
ทำจากร้านช่างจีครับ
ร้านช่างเจโอ้ ร้านมีแต่ร้านคนดังเลย หมดไปเท่าไหร่
หมดไป จำไม่ได้แล้วครับ
ประมาณ
เรา
ถึงหมื่นไหม
ไม่ถึงครับ1,000 กว่าบาทเลย
อ๋อ 1,000 กว่าบาทเนาะ ช่างเจอยู่ที่ไหนนะ
คุณชัยครับ
ประโคนชัย มีขนาดท่อให้เลือกหลายขนาดมั้ง
ครับ
อันนี้ใหญ่สุดยัง
ยังครับ
มีใหญ่กว่านี้อีก โอ้
นี่20 นิ้วครับ
20 นิ้ว อ๋อ เอาเจแคท จ่ายตังค์เลยเว้ย เอาเจแคท แล้วคนถ่ายอ่ะ คนถ่ายไม่เห็นให้ตังค์ อันนี้เบิกค่าอะไร
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันใช่ไหม
ค่าน้ำมัน
อ๋อ
วันละพันพอ
วันละพัน
วันละพันให้ค่าละพัน
อ๋อ เอา
ต่อวัน แต่มันก็ไม่ได้ถึง
โอเคครับผม แยกย้ายกันนะครับ คลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ก็ด้วยครับผม กับทีมงานพวกเรานะครับ เลิกงานกันแล้วกลับบ้านได้ครับ โอ้ ตอนนี้ก็ฮิตแตรสามช่าครับ เอา แยกย้ายกลับบ้านครับผม โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้วิ่งอยู่ ห้าคันด้วยกันนะครับ แม่ สวยสวยสวย โอ้โห ไป นะ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับผม วันนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม บ๊ายบาย